ครับ โอเคครับคอมพิวเตอร์ประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการ เช็คซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ อาการเห็นลูกค้าบอกว่า เป็นอาการภาพค้างนะครับ ภาพค้าง แน่ใจนะครับ ช่างแมวก็จะ ต้องเป่าฝุ่นกันแล้วครับขั้นแรก ทำความสะอาดเครื่องกันนะครับ เปิดแล้วภาพค้างเห็นไหมบอก ติดอะไร มีปัญหาแล้วนะครับ แกะ มันก็เยอะนะครับ น่าจะเป็น Intel นะครับ ค้างแรม สึกเครื่องจะมาจากนี่ด้วยนะครับ ซ้ายโอเค ต้องเป่าฝุ่นกันนะครับ โอ้นี่ ขาครับขา เห็นไหมฮะ ล็อกพัดลม CPU ไม่แน่นนะครับหลุดมาแล้วนะครับ ลูกค้าบอกภาพค้างนะครับ ต้องเป่าฝุ่นแล้วก็อาจต้องใส่ ซิลิโคนระบายความร้อนใหม่นะครับเดี๋ยวต้องแกะดูอีกทีเดี๋ยวเป่าฝุ่นคร่าวๆกันครับ ฝุ่นเยอะนะครับเดี๋ยว เราเป่าฝุ่นกันนะครับ นะครับอะไร ก็อาการเห็นๆนะฮะแกะมาก็เห็นๆเลยเป็นประมาณนี้ ก็น่าจะดีนะครับ ซ่อมตามอาการเลยครับ เป่าฝุ่นกันนะครับ โบโวเป่านะครับ คร่าวๆครับ ต้องถอดนะครับขา ล็อกพัดลม CPU ถอดพัดลมกันนะครับ ซ็อกเก็ตพัดลมกันนะครับ ลมแล้วก็หมุนนะครับหมุน มีลูกศรอยู่นะฮะหมุน ให้ขาหลุดนะครับ ขวาซ้ายเนี่ย ขวา นี่หลุดอีกแล้วฮะหลุดสองขานะ ยกขึ้นมานะครับเนี่ยจะเจอนะครับเนี่ย เจอซิงค์นะครับ ซิลิโคนแห้งแล้วนะครับ เครื่องอาจจะแห้งนะครับแห้งได้นะครับ ก็คงจะ แก้ตามอาการที่เห็นนะครับประมาณนี้ เป่าฝุ่นให้สะอาดก็โอเคฮะ เดี๋ยวคงต้องใช้ กระดาษทิชชู่เช็ดนะครับ ก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับเช็ด ทำความสะอาด ซิลิโคนเก่าให้ออกนะครับ ที่แห้งนะครับ การค้างนะครับอาจจะเป็นที่ CPU แห้งนะครับ มีเครื่องรู้สึกจะมาจากออสเตรเลียนะครับ จิกะไบต์ ไม่แน่ใจนะใช่ BDR จิกะไบต์รุ่นอะไร FSB 11อะไร1333 CPU Intel นะครับ อะไร 2.93 จิกนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนี่ อีกทีนะครับ ก็ มานะครับ ใส่ปิงนะครับเช็ด ซิลิโคนเดิมออกนะครับ นี่ซิลิโคนใหม่ช่างแมวก็ไม่ได้ฮัลโหลลามากก็ทั่วไปครับ แรมรู้สึกจะเป็น1 กิกนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวขอใส่ซิลิโคนแป๊บนึงนะครับไม่สะดวกในการถ่ายนะ ครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แกะอันนี้ออก เป็นวงกลมนะครับ บอกเล็กๆนะครับมันก็จะ ร้อนก็จะเยิ้มไปเองนะครับไหลไปเอง นี่ผมก็ใส่นิดๆแล้วกัน นิดเดียวครับตอนนี้เพราะตอนนู้นใส่เยอะแล้วนะครับ โอเค ก็จะขอใส่พัดลม โอ้ จับโดนแล้วแบบนี้ โดนจนได้นะครับมือเผลอไปโดนนะ ช่างแมวเผลอไปโดนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดันขาไอ้พลาสติกให้ลงล็อกไปก่อนนะครับลงปิ้นไว้ก่อนนะครับ ให้มันเข้าล็อกก่อนแล้วค่อยหมุนนะครับ ตัวขาล็อกพัดลม CPU นะครับกดลงไปนะครับ กดพลาสติกให้ลงไปก่อนนะครับ มันจะมีพลาสติกอยู่ใสๆขาวๆอยู่ ใช่ไหมขอใส่กันนะครับ มันลำบาก โอเคครับตอนนี้ก็สังเกตหมุดล็อกนะครับหมุดล็อก สีขาวๆลงไปที่ล็อกหมดแล้วนะครับ ก็หมุนล็อก หมุนขวา ขวาและซ้ายไปแป๊บนึง โอเค หมุนขวานะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ตัวไหนล็อกแน่นนะ ขวานะครับขวา ดูล็อกแน่นๆนะฮะ ล็อกให้แน่นนะครับ นะครับก็ใส่แล้วก็เหยียบดูนะฮะต้องแน่นนะครับ ก็เสียบซ็อกเก็ตพัดลมนะครับ อย่าลืมเสียบนะในงานเข้านะครับพัดลม เดี๋ยวต้องหาสายรัดมาเก็บสายนี้นิดนึง มาดูแล้วเมื่อกี้ สายรัดเข็มไทยเก็บงานตรงนี้นิดนึง มันจะมาโดนพัดลมระบายความร้อนได้ฮะ เดี๋ยวจะมีปัญหา ครับก็อาการนี้ก็คืออาการ เปิดแล้วเครื่องชอบแฮงค์นะครับ น่าจะ ภาพค้างแฮงค์บ่อยอะครับประมาณนี้ ก็คิดว่า จะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวต้องไปลองเปิดเครื่องดูบูตเครื่องดูอีกทีว่าติดไหมนะครับ แรมก็คงไม่ยุ่งนะครับเพราะว่า มาคนละอาการนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ช่างแมวก็ใช้สายรัดเคเบิลไทเล็กๆนะครับ 3-4 นิ้วประมาณรัดเก็บสายนี้นิดนึงครับ ขอรัดนะครับไม่สะดวกนะครับในการถ่าย โอเคครับขอรัดประมาณนี้นะครับ ก็ตัดนิดนึงครับเพื่อความสวยงาม กระเด็นดี ตัดก็จะไม่สวยอีก กระเด็นมาโน่นนะ โอเคครับประมาณนี้ครับ โอเคช่างแมวลองเปิดดูอีกทีนะครับ ต่อจอต่ออะไรลองดู โอเคครับแมวก็เสียบไฟลองนะครับเสียบปลั๊กนะครับ ก็ลองว่าพัดลมหมุนทุกตัวไหมนะครับยังไม่ต้องเสียบจอเลยนะครับ เปิดเช็คดูก่อนนะครับ อ๋อ การอะไรเนี่ย นี่มันตัดไปเลยเลยครับ นี่ ปลั๊กหลวมนะครับ น่าจะเป็นที่ปลั๊กไฟหลวมนะครับ แป๊บนึง โอเคครับปลั๊กไม่แน่นนะครับเมื่อกี้ เสียบย้ายเสียบ เช็คดูพัดลมนะครับว่า ติดทุกตัวหมุนทุกตัวระบายความร้อนดีนะครับ คือไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื่องแฮงต่างๆนะครับ ของคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ พัดลม CPU หมุนนะครับ โอเค เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ ปิดก่อนกดแช่ไว้กัน ลองแค่ให้ดูว่าพัดลมหมุนนะครับ โอเคครับ ไปลอง test จอกับคีย์บอร์ดเมาส์อีกทีนะครับ ว่าบูตได้ปกติไหมนะครับ ขึ้นมาก็จะ ประกอบฝา จะได้ไม่ ต้องแกะมาเช็คอีกทีนะครับ นี่เอาให้เช็คก่อนว่าพัดลมครบทุกตัวนะครับ ประกอบแป๊บนึงนะครับ โอเคก็ประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป test จอดูอีกทีนะครับ ว่าปกติไหมนะครับ ครับตอนนี้ช่างแมวก็เอาคอม CPU มาเสียบ นะครับเสียบปลั๊กเสียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะลองเปิดดูนะครับ ประมาณนี้ไฟติดแล้วนะครับ power ทำงานนะครับ รอนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง ดูว่าติดไหมอ๋อบูตแล้วนะครับ CPU นะครับโชว์ ที่ช่างแมวทำ โอเคนะครับบูตรันปกตินะครับ เปิดเลยนะครับก็ใส่ซิลิโคนเป่า ใหม่กำลัง test บูต Windows ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ Windows XP นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้โอเคครับก็เปิดติดครับให้ลูกค้าไปลองเองนะครับ พอดีว่า มันเขาใส่ password ไว้นะครับ ก็คงจะไม่ดูนะครับ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการเช็คซ่อม คอมพิวเตอร์อาการ เปิดและค้างเลยครับเพื่อจะเป็นแนวทางแก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ ในการเช็คตรวจซ่อมนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับในการ ช่วยท่านได้นะครับขอบคุณครับ